ครับกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เหล่าอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันนี้นะครับก็ พบกับช่อง ทรง ชาแนลนะครับกับคลิปวิดีโอนะครับที่ติดตาม กิจวัตรหลวงปู่ครับหลังจากช่วงเช้านะครับผมติดภารกิจนะครับก็ เลยไม่ได้มาไลฟ์สดนะครับในช่วง ที่หลวงปู่รับภัตตาหารนะครับเนาะก็เป็นช่วงที่หลวงปู่รับ ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเนาะครับเนาะที่มา ถวายสังฆทานนะครับมาอาบน้ำมนต์มา ดูดวงนะครับก็นี่ ครับ หลังจากหลายท่านก็ได้กลับไปแล้วนะครับ ครับเมื่อคืนนะครับที่อำเภอสูงเนินนะครับเนาะ ก็ พ่อแม่ เอฟ ซี นะครับชาวโคราชนะครับก็ไปให้กำลังใจนะครับหลาอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ ครับและเมื่อ คืนนะครับเนาะก็ได้ นำ สิ่งดีๆนะครับไปมอบให้กับ ลาอุ๋งอิ๋งนะครับ จาก หลวงปู่นะครับเนาะหลวงปู่สุขยะโสธโลนะครับก็ให้ ผมนะครับก็ เดินทางนะครับไปให้กำลังใจนะครับเมื่อคืนนะครับแล้วก็ แจ้งนะครับ ให้กับ ลาอุ๋งอิ๋งนะครับ ได้ทราบนะครับเกี่ยวกับ การห่วงใยนะครับเนาะของหลวงปู่นะครับก็ได้ไปทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อคืนนะครับ ก็ฝากติดตามคลิป วิดีโอนะครับช่องทรง ชาแนลนะครับหรือ ช่องพี่ ยงยุทธ ครับเนาะแล้วก็ช่องของศิลปินนะครับอีกหลายๆช่องนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะหรือจะเป็นช่องหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ ฝากทุกท่านกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ กันนะครับ หลวงปู่ก็ยัง ใช้ ตัวครอบตานะครับที่คุณหมอล้างตานะครับหยอดยานะครับให้อยู่นะครับก็คงชั่วแล้วครับดีขึ้นมากแล้วเดี๋ยวครับเดี๋ยวรอหมอมา ล้างตานะครับแล้วก็จะเปิดออกนะครับเนาะ ก็อาจจะมีปิดครอบๆเนื่องจากแมลงหวี่เยอะครับ <laughs> ต้องปิดครอบไว้นะครับให้ ตาหลวงปู่นะครับให้ตาหลวงปู่ หายอักเสบ นะครับ จนเป็นปกตินะครับเนาะก็จะ นำออกนะครับเพราะว่า แมลงหวี่เยอะเหลือเกินนะครับเนาะ <laughs> ช่วงนี้นะครับอากาศร้อนนะครับเนาะ เออนะคุณหมอเป้มาทำให้ที วิชาที่เรียนมาต้องเอามาใช้
ต้องแช่เย็นก่อน
ครับส่วนวันนี้นะครับก็จะ ไปที่ โกสุมสารคามนะครับเนาะกับถิ่นเก่า <laughs> ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหลวงปู่ก็เดินมา หาลูกหลานแล้วนะครับเนาะมา อากาศเย็นทางด้านนี้นะครับอากาศเย็นลมพัดเป็นโชยนะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปให้หลวงปู่ได้ดูเนาะเมื่อคืน <laughs> ได้ไปมอบให้กับมือลาอุ๋งอิงเลยนะครับได้ไปให้ <laughs> กับมือลาอุ๋งอิงนะครับเมื่อคืน
หายเลยนี่
ครับเอาไปให้เรียบร้อยเมื่อคืนแล้วหลวงปู่
ว่าไงเนี่ย
โอ้กราบขอบคุณหลวงปู่ใหญ่เลยสาธุ
หลายคนประหลาด
ก็หลายคนอันอันอันนั้นก็ได้ให้ครบแปดคนนะครับ นี่อันที่ว่าหลวงปู่ให้เป็นตะกรุดอะไรไปนั่นก็พระเอกไม่น้อยลาอุ๋งอิง ประยุทธ์คำมอด เสียบี้ที่ที่มากราบนั่นแหละหลวงปู่นะครับ แล้วก็ ลูก ประยุทธ์ ลูกลูกสาวกับลูกชายมาด้วย <laughs> พี่เติมก็เลยมาเออครับครับเออ ครับนั่นเลย ก็บอกให้นั่นแหละไปทำไปอะไรให้เรียบร้อยเนาะ
บอกมาเรียนช่วยสักทีเถอะบอก
<laughs>
กี่ปีบ่
ได้ยินไหมครับ <laughs> อ่าหลานอุ๋งอิ๋ง หลวงปู่บอกมาเรียนช่วยเท่ หลวงปู่แซว เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสจะได้ละเนี่ย ปี ปีหกแปดนี่แหละ ปีหกแปด เดี๋ยวดูสถานที่ก่อนหลวงปู่
ต้องหา
ตอนมันต้องว่าแถวๆนี้ไว้เจ้าของป่ามัน ถึงจะพอท่านั้นไม่พอสถานที่ ถาม เจ้าของป่ามัน ช่วงเดือน ธันวามกรากุมภา
นี่คือว่าเป็นรถจอด
ว่า รถก็มาเลย
ป่ามันรถจอด
ครับโอ้อันเป็นเป็น ขอเป็นสถานที่แสดง รถให้มาจอดข้างในเพราะว่า
โอ้แบบนี้สีนั่นก่อนวันเกิดฉันก่อน ภูมิกับรองภูมิกับแกมาจัดระเบียบ รถเขาจอดมันหมดเลยไม่ให้เข้ามานี่
อืมเพราะว่าเวทีมันใหญ่ไงครับเวทีมันใหญ่มันจะต้องหาแปลงใหญ่ๆแบบนี้ หรือว่าแบบอย่างนี้ต้องต้องขอไว้ทางใดทางหนึ่ง <laughs> ไล่ได้ <laughs> ว่าจะใช้พื้นที่กว้างเหลือเกิน ถึงจะพอตั้งเวที
เป้บอกให้ตะกล้วยไปถามเขาว่าซื้อร้านไหน อร่อยปะ
อะไร
ชิ้นเป้มันบอกอร่อย
อะไรนะ
ลูกชิ้น
แถวนี้แล้วมันร้อน
ลูกชิ้น
จ้ะ
ๆเขาซื้อมาให้หลวงปู่
โอ้
มันคืออร่อยมึงวะ
โอ้โอ้เออ
บ้านเองไม่น่ามีนะครับ
โอ้สองคนเมื่อกี้ใช่ไหม
เออ
จ้ะ
เออเขามาจากทางไหนเนาะ
บ้านเองไม่น่ามี
เขาเขามาจากทางไหนหมวด
ยังไม่รู้เลยมันคงไม่ใช่แถวนี้หรอก
โอ้เขาบอกหลวงปู่ไหมว่ามาจากไหน
ไม่ได้ทำ
โอ้
น้องก็มาเดี๋ยวก็มา
ไปซื้อดินสอ
ตื่นตอนนี้
โอ้ไปซื้อดินสอแล้วก็มาอีกโอ้เดี๋ยวก็ถาม
เขาว่าหลวงปู่เขาจะไปสอบวันอาทิตย์นี่
ว่า
ฮะเออ
ไม่
เขาจะไปสอบว่าไง
โอ้จะไปสอบอืมครับเอา
ส่งอะไรนะ
ครับผมมีลูกศิษย์ที่ลูกหาลูกหลานญาติโยมแหละมาจะไปสอบ มาหาหลวงปู่
ก็อันพ่ออันที่พ่อส่งไปให้นั่นล่ะ
ครับหลวงปู่ก็ร้อนนะครับเนาะเดินไปเดินมาเนาะ <laughs> ลมมีบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าแดดนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> ช่วงบ่ายก็เจอเกินร้อย <laughs> โอ้ย
ฮัลโหลจ้ะ
ครับเนาะ เอาดูแลรักษาสุขภาพเด้อครับเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่นี่โทรมาจาก
เอฟซีช่อง Song ชาแนลนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับดูคลิปย้อนหลังให้กับช่องนะครับเนาะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
อ๋อบ่ได้อ่านไลน์ อยู่จ้ะ อันอัน อ๋อ อัน จ้ะอันอันเหรียญเหรียญสามร้อยกับสี่ร้อยนี่อันมีรูปบ่จ้ะ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งไลน์ นี่จ้ะ เจริญพรบนหมดตั้งแต่โดน
ขึ้นไหม
บ่มีบ่มี
ครับอ้าวสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะไว้ พบ ในคลิปต่อไปนะครับเนาะก็ฝากติดตาม ช่องทรง ชาแนลนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ กดติดตามให้กับทั้งช่องนะครับ
ผมก็มาทำมัน
ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
จ้า
เขามาทำเลย